สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีจ้า
ค่ะ คุณยายค่ะพยาบาลแนะนำตัวก่อนนะคะพยาบาลชื่อทันชนกค่ะจะขออนุญาตมาประเมินในเรื่องของความคิดความจำการคำนวณของคุณยายหน่อยนะคะ
เออได้จ้ะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
ยายชื่อสีจ้ะ
คุณยายศรีนะคะคุณยายจบชั้นอะไรคะ
ยายจบป.4
ป.4 สามารถอ่านออกเขียนได้ไหมคะ
โอ้ยแน่นอนจ้ะ
อ่านออกเขียนได้เนาะโอเควันนี้วันที่เท่าไหร่คะคุณยาย
เอ้ยยายก็ไม่รู้แล้วไม่ได้ดูปฏิทินนานแล้วลูกเอ้ย
อืมแต่วันอะไรจำได้ไหมคะ
วันนี้วันจันทร์แต่ยายดูข่าวมาเรียบร้อยแล้วลูก
อ๋อวันจันทร์นะคะเดือนอะไรคะเดือนนี้
เอาเดือนหนึ่งจ้ะ
เดือนมกราเนาะ
ก็ใช่จ้ะ
เดือนหนึ่งมกราปีอะไรอะคะปีนักษัตร
เอ้ย มีว่าแม่ไม่ลูกนะ
ปีมะแม่เนาะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ฤดูอะไรนะคะ
เอ้ย เดือนหนึ่งก็ต้องฤดูหนาวอ่ะลูกเอ้ย
ฤดูหนาว
ได้จ้ะ
โอเคคุณยายบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ยายบ้านเลขที่450/23จ้ะลูก
ที่นี่หมู่บ้านอะไรคะ
ที่นี่นาวุ้งจ้ะนาวุ้ง
นาวุ้งเนาะอ๋อแล้วอำเภออะไรคะ
เอ้ยนาวุ้งก็ต้องอำเภอเมืองอะลูกเอ้ย
อำเภอเมืองจังหวัดอะไรคะ
ยายอยู่นี่แหละเพชรบุรีลูกตั้งแต่เกิดนั่นแหละจนตายก็ยายก็อยู่นี่แหละลูก
เพชรบุรีอันนี้เราเรียกว่าภาคอะไรคะ
เอ้ย ยายก็เรียกกับภาคใต้นะลูกนะเพชรบุรี
ภาคใต้นะคะโอเคเดี๋ยวจะให้คุณยายจำของสามอย่าง นะคะสามอย่างเนาะเดี๋ยวพูดตามก่อนนะคะดอกไม้แม่น้ำรถไฟ
สามอย่าง นะ ดอกไม้ แม่น้ำ รถไฟจ้ะ
จำไว้ก่อนนะคะดอกไม้แม่น้ำรถไฟเดี๋ยวอีกสัก5
อ่า
นาทีเดี๋ยวพยาบาลจะกลับมาถามซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ได้ได้จ้ะ
โอเคจำไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้คุณยายคำนวณหน่อยคิดเลขคิดในใจคิดเลขในใจได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ยายคิดได้นะลูก
ได้นะคะโอเคเดี๋ยวให้เอา100ลบ7
100 ลบ 7เหรอจ๊ะ
ได้เท่าไหร่คะ
เออ93จ้ะ
93ลบอีก7ค่ะ
เออ85ไหมลูก
ลบอีก7ค่ะ
เอ72จ้ะ
72ลบอีก7ล่ะคะ
เอ72ก็66 66ไหมยายก็จำไม่ได้แล้ว
66ลบอีก7ล่ะคะ
เออ66ลบอีก7 59ไหมลูก
59นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ที่เราให้จำไว้ของ3อย่าง จำได้ไหมคะ
เออน่าจะได้จ้ะ
มีอะไรทวนให้ฟังหน่อยค่ะ
มี ดอกไม้ดอกไม้ ต้นไม้แล้วก็รถไฟจ้ะ
ดอกไม้แล้วก็รถไฟ
ได้จ้ะสามอันนะ
นะคะอีกอย่างหนึ่งจำได้ไหม
อะไรถ้าถูกไม่ใช่อันนี้เหรอ
อีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมคะ
เออจำไม่ได้แล้วจ้ะ
จำไม่ได้แล้วโอเค เดี๋ยวจะให้คุณยายบอกสิ่งที่พยาบาลยื่นไปให้นะคะว่าอันนี้เรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้ ดินสอจ้ะลูก
ดินสอ
ได้จ้ะ
และอันนี้ราคาเรียกว่าอะไร
เอ๊ะยายไม่รู้หรอกลูกกำไรไม่ลูกสวยดีนะลูก
กำไรนะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้คุณยายพูดซ้ำตามที่พยาบาลพูดทวนกลับมาให้ฟังหน่อยนะคะ
ได้ได้จ้ะ
ใครไข้ขายไก่ไข่
อ่าใคร ขายไข่อะไรนะจ๊ะ
โอเคไม่เป็นไรค่ะคุณยาย
อ่า ได้จ้ะ
เดี๋ยวจะให้คุณยายฟังคำสั่งดีๆนะคะว่าพยาบาลให้ทำอะไรนะคะพยาบาลจะพูดครั้งเดียวเนาะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวให้คุณยายรับกระดาษด้วยมือขวาแล้วก็พับครึ่งด้วยมือทั้งสองข้างแล้วก็เอากระดาษนั้นยื่นกลับมาให้พยาบาลวางไว้บนโต๊ะนะคะ
ได้ได้จ้ะ ได้จ้ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น การอ่านนะคะ ก็เดี๋ยวพยาบาลจะยื่นกระดาษให้และคุณยายทำตามนี้นะคะอาจจะอ่านออกเสียงก็ได้หรืออ่านในใจก็ได้
ไม่ได้
นะคะ
เออหลับตาจ้ะ
โอเคลืมตาได้ค่ะเรียบร้อยแล้วก็ ขออนุญาตใช้กระดาษใบเดิมนะคะให้คุณยายเขียนข้อความสักหนึ่งประโยคค่ะข้อความอะไรก็ได้ค่ะที่
อะไร
ให้อ่านแล้วเข้าใจความหมายว่าคุณยายจะบอกหนูว่าอะไรค่ะ
อะไรจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเออเออ
อืม
เออได้ไหมจ้าลูก
ได้ค่ะโอ้เขียนสวยมากเลยค่ะ
เออ
โอเคต่อไปจะเป็นการวาดรูปคุณยายวาดรูปได้ไหมคะ
เออวาดรูปได้
ได้
บ้างเลยเนาะ
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวให้คุณยายวาดรูป รูปนี้นะคะ รูปนี้วาดรูปนี้ให้พยาบาลดูหน่อยค่ะ
วาดรูปนี้ ได้จ้ะ เออ ได้
โอเค
ได้ไหมลูกอ่ะ
ได้ค่ะอันนี้เป็นรูปที่คุณยายวาดนะคะ
เออ
สวยงามค่ะ การประเมินก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะคุณยาย
ได้
ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า สวัสดีจ้ะลูกเอ้ย
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
คุณยายชื่ออะไรคะ
ยายชื่อสีจ้ะ
คุณยายศรีนะคะพยาบาลชื่อทันชนกนะคะจะขออนุญาตประเมินคุณยายเกี่ยวกับเรื่องของการทำกิจวัตรประจำวันในชีวิตประจำวันหน่อยนะคะ
ได้ได้จ้ะ
โอเคคุณยายค่ะปกติตอนนี้ทานข้าวเองไหมคะหรือว่าต้องมีคนช่วยให้ทานอาหาร
เอ้ปกติ ยายลูกสาวมันก็เตรียมให้ยายแต่ว่ายายก็กินเองได้จ้ะ
ก็คือตักช้อนกินเองได้เลย
ตักได้จ้ะ
ไม่ต้องมีคนป้อนนะคะ
ได้มีสั่นบ้างก็รู้แต่ว่ายายก็กินได้จ้ะไม่เป็นปัญหา
โอเคคุณยายค่ะแล้วเรื่องของอาบน้ำแปรงฟันหวีผมอะไรพวกนี้คุณยายทำเองไหมคะ
ส่วนใหญ่ลูกสาวทำให้แต่ยายทำไม่ค่อยดีเขาก็จะหงุดหงิดยายอะลูก
โอ้ก็ต้องมีลูกสาวช่วยอยู่
ใช่ได้
ใช่ไหมคะแสดงว่าตอนที่ไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเรื่องของล้างก้นหรือว่าทำความสะอาดลูกสาวทำให้ด้วยไหมคะ
โอ้ยไม่ไม่จ้ะไอ้ลูกสาวจะพาไปแต่ยายเนี่ย ทำเองได้หมด
เออทำอะไรเองได้คะไหนอธิบาย
ยาย ยายก็ล้างก้นทำความสะอาดอะลูกเอ้ย
อ่า
ยายก็ ปองูปลาปลาได้อยู่ไอ้ลูกสาวให้ยายทำเองลูก
ล้างก้นเองได้ใช่ไหมคะแต่ละอาบน้ำล่ะคะอาบเองได้ไหมคะ
ใช่ใช่ เอออย่างที่หนูเห็นนะลูกยายอะนั่งไอ้ตัวนี้นะยืนเองอะไม่ไหวลูกก็เลยจะให้เขาอะอาบให้ตลอด
อ๋อก็ยังต้องให้ลูกสาวช่วยอาบอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่นะ
อาบไม่ไหวแล้วโอเคแล้วเวลาเราลุกเดินอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะเดินเองไหวไหมคะหรือว่าต้องมีใครช่วยพยุง
มันก็มีอะจ้ะบางทีไอ้หนุ่มข้างบ้านเนี่ยก็มาช่วยบ้างไอ้ลูกสาวก็มาช่วยยายพยุงอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
เพราะยายเนี่ยเดินนี่เนี่ยจะล้มเนาะมันก็จะปวดน่องปวดขาแล้วตะโพกอะลูก
อืมก็ยืนเองไม่ไหวแล้วต้องให้เขาพยุงช่วยไหมคะ
ใช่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 
โอเคแล้วเวลาเคลื่อนที่อยู่ในบ้านนะคะนั่งอยู่บนรถเข็นนี่ก็คือต้องมีคนช่วยไหมคะหรือว่าคุณยายพอจะสามารถเคลื่อนที่เองในบ้านได้ด้วยได้เอง
อ๋อเอ้ยยายทำได้ลูกไอ้แบบนั้นน่ะยายทำได้เอาเข็นสะดวกลูกไม่มีปัญหา
หมายถึงว่าลุนรถไปล้อไปเองใช่ไหมคะ
ได้ ได้ได้ได้ยายทำได้จ้ะลูก
อ่าพอทำได้อยู่นะคะแล้วขึ้นบันไดขึ้นไหวไหมคะตอนนี้
โอ้ยด้วยยายจะไหวได้ยังไงลูกไม่ไหวหรอกนะ
ไม่ไหวแล้วเนาะอืมนั่งก็แย่แล้วเนาะ
เออ นั่งก็แย่แล้วยืนที่ล้มหัวบาดพื้นก็มัมทำไงลูกอะ
อืม อ่า <laughs> โอเค นี่ไงค่ะแล้วเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วปุ๊บใส่เสื้อผ้า ติดกระดุมหรือว่าสวมเสื้อเองไหมคะหรือว่าต้องให้คนช่วย
ไอ้ล่ะมันเสือมีกระดุมอย่างไอ้ตัวนี้อะจ้ะไอ้ลูกสาวเขาเป็นคนติดให้ยายโอ้ฉันไม่ไหวหรอกแต่ถ้าเป็นไอ้เสื้อสวมอะยายใส่ได้นะ
อืม อืม
อาจจะต้องให้ลูกสาวเขาเตรียมเสื้อไว้ให้ยาย
อ่า
ไม่อยากไปเขาไม่อยากให้ยายหยิบลูก
อ่าโอเคพอใส่เสื้อได้บ้างแต่ถ้าเป็นกระดุมต้องให้คนช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จ้ะ
โอเคคุณยายค่ะยังพอกั้นปัสสาวะอุจจาระได้ไหมในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าอืมก็น่าคือโนนมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างไอ้ลูก
ทันหมั่งไม่ทันหมั่งใช่ไหมคะอ่า
ได้ไม่ทันก็อยู่ก็ที่ละนองเต็มที่นั่งแล้วจุกเอ้ย
โอเค ค่ะก็แบบประเมินนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็ขอบคุณคุณยายมากค่ะ
ขอบคุณนะลูกเอ้ย
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
อ๋อคุณยายคุณยายชื่ออะไรคะ
ยายชื่อสีจ้ะ
คุณยายสีคุณยายเดี๋ยวพยาบาลแนะนำตัวก่อนนะคะ พยาบาลชื่อทันชนกค่ะวันนี้จะขออนุญาตมาประเมินเกี่ยวกับความเศร้าของคุณยายหน่อยนะคะคุณยายสะดวกไหมคะ
ได้ได้จ้ะ
ค่ะคุณยายตอนนี้ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายรู้สึกว่าแบบ พึงพอใจกับชีวิตของตัวเองไหมคะ
เออยายไม่พึงพอใจหรอกลูก วันวัน เป็นแต่ภาระลูกสาวนะเขาก็ว่ายายว่าไปไหนไม่ได้หรอกลูก
อืมรู้สึกว่าเป็นภาระของลูกสาวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่จ้ะ
อืมแสดงว่าช่วงนี้กิจกรรมที่ได้ออกไปทำหรือว่าแบบความชอบที่ชอบทำกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยยังรู้สึกอยากทำอยู่ไหมคะหรือว่ามันลดลง
อยากทำยาย ก็มีบ้างลูกแต่ว่ายายอยากอยู่คนเดียวมากกว่า อายเขาเนาะลูกเป็นยายแล้วยังมาอยู่เป็นภาระเขาอีกยายก็ ไม่อยากไปไหนอ่ะก็
ไม่อยากไปไหนอ๋อก็เลยชอบอยู่บ้านมากกว่าออกไปข้างนอกเหรอคะช่วงนี้
ใช่จ้ะยายก็ดูทีวีเนาะ อย่างที่เห็นนะยายก็นั่งเก้าอี้นี้ใช่ไหม เขาก็ รำคาญยายลูกยายเขาไม่บอกยายหรอกแต่ยายก็รู้แหละสีหน้าน้ำเสียงเขา ยายรู้สึกไม่ดีอะลูก
อืมไม่ค่อยรู้สึกโอเคใช่ไหมคะแล้วชีวิตช่วงเนี้ยมันแบบรู้สึกว่าแบบว่างเปล่าไหมคะ
<laughs> แต่พูดงี้ก็ดูไม่ดีเนาะแต่ใช่แต่ยายรู้สึก มันว่างเปล่าลูกเหมือนรอเวลาอย่างเดียว
อืมรู้สึกว่ามันสิ้นหวังกับชีวิตไหมคะ
แน่นอนจ้ะลูกยาย ตั้งแต่ยายนั่งในตัวนี้ยายก็สิ้นหวังตลอดไม่รู้ทำไมยายถึงเกิดเป็นอย่างนี้เนาะคนรุ่นคราวเดียวกันก็ไม่เห็นเป็นงี้ยายก็คิดงั้น
อืมเบื่ออยู่บ่อยๆครั้งไหมคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
สัปดาห์นี้เหรอจ๊ะ
ใช่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เออ ใช่จ้ะ
เบื่อบ่อยอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะยายไม่รู้ทำอะไรเลยลูกมีแต่เดิมๆเนาะ
อืม อืมแล้วมันมีแบบอารมณ์ดีบ้างไหมคะช่วงนี้ส่วนใหญ่อารมณ์ดีบ้างไหมคะสัปดาห์ที่ผ่านมา
เออ ไม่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 ค่อยมีจ้ะ
ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
ไม่จ้ะ
แล้วแบบว่าเคยมีความคิดไหมคะว่าแบบเราแบบกลัวสิ่งร้ายๆที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าอาจจะเกิดสิ่งร้ายๆขึ้นมาในชีวิตของเราเคยมีความคิดนี้ไหมคะ
มันก็คงเป็นเวรเป็นกรรมยายอะหนูยายก็คง
อืม
ต้องรับสิ่งที่ยายเคยทำ
อืม
เอ้ายายอย่าไม่รู้นะว่ายายน่ะไปทำอะไรเขาบ้างแต่ว่า ก็คงจะเป็นผลจากการกระทำของยายแหละลูกนะ
กลัวกลัวมันไหมคะกลัวที่มันจะเกิดกับสิ่งร้ายๆเหล่านี้ขึ้นไหมคะ
ยายก็กลัวแหละลูกแต่ว่ายายทำอะไรไม่ได้นะลูกหนีก็ไม่ได้ไปต่อก็ได้แต่อยู่ตรงนี้แหละลูกรอให้มันเกิด
อืม อืมช่วงนี้เรามีความสุขไหมคะ1สัปดาห์เนี่ยเรายังรู้สึกมีความสุขเป็นส่วนใหญ่บ้างไหมคะ
ไม่หรอกจ้ะยายไม่รู้สึก ไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วลูก
ไม่รู้สึกแล้ว
ไม่ไม่ไม่จ้ะไม่
อืมแล้วช่วงนี้แบบว่าความคิดหรือว่าแบบลืมนั่นลืมนี่หรือว่าเราลืมความทรงจำอย่างเงี้ยค่ะยังมีแบบจำได้บ้างไม่ได้บ้างมีไหมคะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนมันรู้สึกว่าจำอะไรได้แย่ลงไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ยายก็จำได้อยู่นะแต่ว่าก็มีลืมชื่อ บ้างแหละแต่ว่ายายก็รู้แหละว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่าแบบลืมบ่อยขึ้นไหมช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าก็เหมือนเดิม
เออใช่ ช่วงนี้ลืมบ่อยจ้ะรู้สึกบางทีก็ลืมว่าเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บ่อยๆลูก
เหมือนมันไม่ค่อยมีสมาธิอย่างนั้นไหมคะ
ใช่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 
อืมเออแล้วการที่คุณยายอะค่ะใช้ชีวิตจนกระทั่งมาถึงตอนเนี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบชีวิตของเราเนี่ยมันยังมีความสวยงามหรือว่ามันยังมีความหมายอยู่ไหมคะ
<laughs> ในอดีตอาจจะใช่นะลูก ตอนนี้ยายก็คงบอกไม่ได้เต็มที่หรอกว่ามันสวยงามแล้วเพราะว่าทุกอย่างที่ยายเห็นมันก็
อืม
อาจจะเกิดขึ้นเพราะยายเนี่ยแหละลูกนะ
อืม แสดงว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าชีวิตที่กำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันช่างแบบไร้ค่ามากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ที่สุดเลยลูกเอ้ย
อืมแล้วเรายังรู้สึกว่าเรายังพอมีกำลังไหมที่จะแบบต่อสู้กับเรื่องราวเหล่านี้
ยาย อย่างที่เห็นนะลูกยายก็นั่งไอ้ตัวนี้ตลอดแต่บอกว่ามีกำลังก็คงไม่ได้ลูก ขนาดไอ้ลูกสาวยายยังว่ายายเลยยายก็คงจะ ไม่มีอะไรไปสู้เขาได้หรอกลูกเอ้ย
อืมยายรู้สึกแบบหมดหวังไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
หมดหวังที่จะแบบต่อสู้กับมันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะลูก
อืมแสดงว่าคุณยายเคยมีความคิดว่าคนอื่นมีชีวิตที่ดีกว่าเราไหมคะ
<laughs> แน่นอนจ้ะหนู ไอ้น่ะยายสวยข้างบ้านด้วย ยายนั่นนะ เพื่อนยายอะเนาะ เขาก็ออกกำลังกายไปเดินได้บ้างใช้ไม้เท้าได้แต่ยายใช้ไม่ได้นะ นานๆทียายจะหยิบมาใช้ลูกแต่ว่า อิจฉาเขาเลยเนาะ
อืม
ชีวิตเรา มันเป็นรัตกรรมจากคนเขาเนาะลูก
ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตเขาดีกว่าเราเนาะ
เออใจว่า
โอเคค่ะคุณยายก็ ตอนนี้แบบประเมินก็ประเมินเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณคุณยายมากเลยค่ะที่ตอบคำถามแล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือค่ะ
หนูค่ะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เจอกันอีกแล้วนะคะคุณยายชื่ออะไรคะ
ยายชื่อสีจ้ะลูก
คุณยายศรีนะคะจำหนูได้ไหม
จำได้ลูกไอ้หนูเคยมาประเมินยายอยู่แล้ว
อ๋อ พยาบาลชื่อชันชนกนะคะอีกรอบหนึ่งขอแนะนำตัวอีกรอบนะคะคุณยายเดี๋ยวจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการพลัดตกหกล้มนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปถึงนะเดี๋ยวถามเรื่องการมองเห็นก่อนอันนี้
ได้จ้ะ
นะคะคุณยายถ้าเกิดใส่แว่นเนี่ยมอง อันนี้คือการวัด6เมตรนะคะ ตัวหนังสือไอตัวเลขข้างบนนี่คือเลขอะไรคะ
เออ เลขสามนะลูก
เลข3โอเค อันนี้ล่ะคะ
เออเลขห้าลูกเอ้ย
5อันนี้ล่ะคะ
แปดจ้ะ
8
เออเก้าลูกเก้า
9นะคะ
สองจ้ะ เออ เลขหกจ้ะลูก
เลข6นะคะโอเคค่ะต่อไปล่ะคะ
เออไม่ได้แล้วจ้ะยายมองไม่ชัดนะลูก
ไป ไหนลองพูดออกมาก่อนสิคะเลขอะไร
เอ อ แปดไปลูก
8โอเคอันนี้ล่ะคะ
เออสามจ้ะ
3อันนี้นะคะ
เลขแปดจ้ะลูก
เลข8ท้ายล่ะคะ
เออ เลขแปดจ้ะ
โอเค นะคะก็ มองที่ระยะ6/12 นิ้วไม่ได้นะคะ ยายค่ะเดี๋ยวจะให้ทรงตัวยืนไหวไหมคะ
เออยืนเปล่าๆอ่ะยายจะล้มนะลูกยายใช้ ไม้เท้ายายได้อยู่
เดี๋ยวลองดูหน่อยได้ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวพอยืนปุ๊บจะให้ยืนต่อเท้านะคะเดี๋ยวคุณยายยืนแบบนี้นะคะให้เอาเท้าต่อกันแบบนี้
ได้ จ้ะ
เป็นเส้นตรงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่ายืนได้ไหมแต่เดี๋ยวพยาบาลช่วยพยุงค่ะ
ได้ ได้ ไอ้หนูยายวางยาไหนลูก
แล้วก็ยาวางไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวลองเดินไปด้านหน้านะคะคุณยายเดินต่อเท้าเป็นเส้นตรง โอเคโอเคพอแล้วค่ะ
ได้ได้ได้
ยายค่อยๆนั่งนะคะ จับไป โอเค
ได้ใช่ไหมหนู
สรุปก็ ยืนต่อได้5วินะคะเมื่อกี้นี้ คุณยายคะอันนี้อ๋อหนูดูยาเลยได้ไหมคะ
ได้ได้เนี่ยยาที่ยายทานไอ้ลูกสาวมันจัดให้ยายกินตลอดเดี๋ยวยายจำไม่ได้แล้วว่ายาอะไรบ้างลูก
อันนี้มียาหลายตัวเลยคุณยายทานทั้งหมด5ตัวเลยใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้เนี่ยยายหมดเลยลูก
ก็จะมี enalapril นะคะแล้วก็จะมี HCTZ ค่ะแล้วก็จะมี furosemide นะคะแล้วก็ มี carvedilol นะคะและตัวสุดท้ายจะเป็น folic acid ค่ะ ยายจะมีทานทั้งหมด5ตัวนะคะ คุณยายค่ะช่วงสัปดาห์ช่วง6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องของหกล้มบ้างไหมคะ
เออเรามีอยู่จ้ะ สอง สองเดือนที่ผ่านมายายก็ล้มไปรอบหนึ่งลูกไอ้เดือนที่ผ่านมายายก็ล้มไปทีหนึ่งแต่โดนเขาว่าเลยว่าให้อยู่เฉยๆลูกเอ้ย
อืมก็คือล้มไป2รอบ2เดือนที่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เดือนที่แล้วอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ได้ได้จ้ะ
เป็นไรมากไหมคะตอนนั้น
โอ้ยตอนนั้นหนูช้ำลูกตรงเนี้ยยายม่วงเลยลูกปวดกระดูกนะแต่ว่าทักพักหนึ่งก็กินยาอะไรแล้วก็ดีขึ้นลูก
ดีขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อแล้วอันนี้บ้านคุณยายเลยไหมคะ
เอ้ยใช่ใหญ่หวานยายแหละสมัยก่อนยายเปิดร้านข้าวลูกแต่ว่าตอนนี้ไม่ทำละไอ้ลูกสาวมันทำแทน
คุณยายนอนชั้นล่างชั้นบนคะเนี่ย
ยายนอนชั้นล่างลูกนอนชั้นบนเนี่ยไม่ได้ละเพราะว่าเดินขึ้นลำบากไม่สะดวกลูกอยู่ชั้นล่างตลอด
เดินขึ้นไม่ไหวแล้วเนาะข้างบน
ไม่ได้จ้ะปวดปวด
โอเค อันนี้ก็ประเมินเรื่องของความเสี่ยงของการพลัดตกหกล้มเรียบร้อยแล้วนะคะคุณยาย
ได้ได้
ค่ะขอบคุณนะคะคุณยาย
ไอ้ขอบคุณใหญ่ลูกเอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ย